สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ้ยกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ เรามีรถตู้ VIP นะคะ ตัวเด็ดนะคะ บอกได้เลยว่านะคะ คันนี้นะคะ เด็ดแน่นอนเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ เป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ค่ะ VIP ปี สองพันสิบแปด นะคะ จุดยี่สิบสอง นะคะสำหรับคันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจรถตู้ VIP แบบเต็มแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก สองสี่หกหก นะคะ เจอกับปุ้ยได้ทุกวันค่ะ ที่ถนนเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพค่ะนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมรถนะคะ ดูรถตัวจริงได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแบบละเอียดให้ฟังกันเลยนะคะ มาติดตามชมกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ เป็นรถตู้ VIP สีขาวสีเดิมนะคะ ไม่กลับสีไม่เปลี่ยนสีมาแน่นอนค่ะ รถรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีตีลังกามาแน่นอนนะคะสำหรับ VIP คันนี้เป็นรถเดิมนะคะ แต่ง VIP นะคะสำหรับท่านใดที่มองหารถตู้ VIP พร้อมใช้งานนะคะ ได้เป็นเกียร์ Auto ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สีขาว Auto มาพร้อมแม็กนะคะ ตอนนี้รถยังไม่ได้เก็บงานนะคะ สภาพก่อนการเก็บงานนะคะ ปุ้ยจะมารีวิวให้เห็นสภาพกันชัดเจนเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะนะคะ มือเปิดเราจะใส่ในส่วนของตัวโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าสำหรับมือเปิดนะคะสำหรับมือเปิดคันนี้ค่ะ ภายในนะคะจะแต่งจะแต่งเป็นสีนะคะ โทนสีครีมออกส้มนะคะสำหรับรถตู้ VIP คันนี้ ระบบภายในนะคะ เบาะหนัง VIP เต็มสามแถวนะคะ เบาะหนัง VIP เต็ม จอนะคะ จะเป็นจอ Android นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้เลยนะคะ ระบบเกียร์ Auto นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ค่ะ ไมล์วิ่งหลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ไมล์อยู่ที่นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นสักหมื่นนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ประมาณสามหมื่นนะคะ แอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะ แอร์เย็นแน่นอนนะคะสำหรับเกียร์ Auto ขับง่ายๆ ขับสบายนะคะ ไปได้ทั่วไทยเลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมดนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ไปได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของตัวภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ คันนี้ไม่ต้องแต่งเพิ่มเติมแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะเก็บงานให้อีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้รถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ตกแต่งภายในมาเรียบร้อยค่ะนะคะ อ่าคุณพีท เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดภายในกันเลยนะคะสำหรับรถตู้ VIP คันนี้นะคะ อ่าหลังคานะคะ จะเป็นหลังคาเต็มแบบนี้เลยนะคะ จอพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ชุดเครื่องเสียงกระหึ่มมากแน่นอนนะคะ มาพร้อมนะคะในส่วนของแอร์ มาพร้อมในส่วนของนะคะ แอร์ ไมโครบัสนะคะแอร์ไมโครบัสนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ อ่าตกแต่งมาให้เรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับรถตู้ VIP คันนี้นะคะ ประวัติรถบ้านเดิมนะคะ พร้อมใช้งานแน่นอน นะคะ รถมีเล่มเรียบร้อยนะคะ ซื้อสดพร้อมโอนเลยค่ะ นะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับนะคะ การโอนนะคะ บอกได้เลยว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการซื้อสดนะคะ มีเล่มพร้อมโอนให้เลยนะคะ พร้อมโอนเลยนะคะสำหรับรายละเอียด ของการเอกสารนะคะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ลูกค้าดาวอยู่ที่คันนี้นะคะ จะดาวอยู่ที่ประมาณสองถึงสองแสนนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงสเปคลูกค้าเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตนะคะ ใช้เงินดาวอยู่ที่ประมาณสามแสนบาท นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ เบอร์ปุ้ยนะคะ เบอร์นี้นะคะสำหรับท่านใดที่นะอยากจะชมรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถาม กันเข้ามาได้ค่ะ เปิดทำการทุกวันเข้ามาที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบสี่ นะคะ สุดซอยเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมรายละเอียดภายในกันนะคะ ตัวพื้นนะคะ พื้นพื้นลายไม้นะคะ ตกแต่งมาให้เรียบร้อยเป็นลายไม้เรียบร้อยนะคะ เป็นโทนสีเดียวกับตัวภายในในรถเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวหลังคา มีจอ เครื่องเสียงนะคะ ชัดมากๆกระหึ่มแน่นอนนะคะ ในส่วนของ อ่า ชุดเครื่องเสียงนะคะ บอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่มองหา สำหรับท่านใดที่มองหานะคะ รถตู้ VIP นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ ในส่วนของตัวหลังคาแบบนี้เลย อ่า เป็นหลังคานะคะ สวยจัดสวยจัด นะคะ ลำโพงนะคะ ชุดลำโพงทั้งหมดสี่สี่ ลำโพงใหญ่สี่ชุดนะคะสี่ตัวเลย อ่า เป็นเบาะมิกกี้เมาส์สามแถวนะคะ สี น้ำตาลครีมนะคะ จะเป็นโทโทนออกส้ม ครีมส้มนะคะสำหรับ VIP คันนี้ค่ะ เบาะปรับเอนนอนได้สบายเลยนะคะ รถสวยเดิมค่ะ เครื่องยนต์สภาพเดิมๆนะคะ เครื่องไม่สะดุด นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่นะคะ สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลหรือจะเข้ามาชมรถนะคะ ติดต่อที่เบอร์ปุ้ยได้ค่ะ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะ นะคะ เป็นประตูดูดมาให้เรียบร้อยนะคะ รถตู้สีขาวสีเดิม นะคะ สภาพเดิม สีเดิมโรงงานเลย นะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ Auto ปี สองพันสิบแปด ค่ะ อ่า เป็นประตูดูดมาเรียบร้อย กระจกเดิมนะคะ กระจกเดิมของ Toyota เลย อ่า รายละเอียดตัวรถน่าสนใจมากๆค่ะ เบื้องต้นนะคะ ทุกอย่างรอย อาร์ต ทุกอย่างเบื้องต้นนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ เราทำภายในมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นรถบ้านเลยนะคะ เป็นแอร์ไมโครบัสหลัง ลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์นะคะ เตรียมเอกสารไว้ให้พร้อมเลยค่ะ มีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เอกสาร พนักงานบริษัทนะคะ ก็เป็นสลิปเงินเดือน ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ลูกค้าทำอาชีพค้าขายนะคะ ใช้บิลเงินสดนะคะ พร้อม statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะ ลูกค้าทำอาชีพอะไร แจ้งข้อมูลกันมาได้เลยค่ะ สอบถามข้อมูลก่อนการออกรถได้เลยค่ะ นะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ชมรถตัวจริงนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะนะคะ ที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก สอง สี่ หก หก ค่ะนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตข้อมูลรถสวยๆแบบนี้กันอย่างต่อเนื่องนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ